คายัคระยองนะ มีตติ้งครับ20 กว่าลำนะฮะ ครับ วิ่งมา จากถึงหาดแม่พิมพ์วิ่งมาจนถึงโค้งที่เราจะมีรีสอร์ทอยู่บ้านไมตรีอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยลงไปตรงนี้เลย จอดรถตรงนี้ครับ แล้วเอาเรือลงไปชายหาดครับ ตอนนี้กำลังรอชาวคายัคเดินทางมาอยู่ครับ เนี่ยครับ โอ้คลื่นออกจะแรงนิดนึงครับ ตอนนี้ไม่ไหว ถอยทับกัน ทุกคน ต้องหนีก่อนครับนี่ครับมีปลาที่ได้อยู่ มีคนที่ได้อยู่ครับ ขอดูปลาหน่อยครับโอ้โห
ครับ
สวยสวยงามครับ
นึกว่าจะเข้ารอบครับกระเด็นตกไปเลย
<laughs> นู่นใช่ไหม ครับรีบขึ้นครับคลื่นแรงครับ โอ้โห
วัดใจอย่างนั้น เล็กเหมือนตัวนี้เลย ว้า
ครับ
ตกรอบ
ทำไมโชว์ปลาหน่อยครับ
เอาเลยครับ
โหนี่ครับของน้ำไม้ เป็นพวงเลย โอ้โห พึ่มเลยครับ โอ้ตัวนี้เกือบโลนะ
น่าจะเกือบครับน่าจะเกือบโล
เกือบโลเลยตัวนี้เก๋า
ของพี่นากินกดออกอย่างเดียวเลยพี่
วิ่งออกเลยอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ของพี่นาครับถ้าขึ้นมาใหญ่สุดเลย
ครับ
ไปแล้วเนาะ เฮ้ยเอาเว้ย ใครลืมลอกไว้วะ แหมร้องแหละน่ะ ถึงก็ร้องอ่ะ
นี่ร้องใครครับ
เอาล้อใครครับล้อตะโกนเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เอาครับใครส่งปลาใหญ่มาประกวดนะครับ
ส่งปลาเล็กประกวดครับ แหม
มาใครปลาใหญ่เข้าขายมาเลยครับ
ปล่อยไปแล้วสิปลาเล็ก
มาน้ำไม้มา
งงอ่ะ
โอ้โห
กรรมการแจ็คครับเชิญนะครับ
ไปหามาจากไหนเนี่ย
เกือบโลเนี่ยตัวเนี้ย
ไหน8 ขีดกำลังเนี่ยกำลังไซส์จานเลยแหละ ตัวแพงเลย
ปลาสวยปลาสวย
มาไม้มา
10 โล
อยู่ไหม
9 ขีด 935
935เอาครับกรรมการผ่านครับ935
ลองช่างให้ที่เหลือ
ยัด
มีใครสู้ไหมครับนะแจ็ค
ผมมีตะกั่ว2 อัน
ผมยกพวงไปยังสู้ไม่ได้
แล้วเดี๋ยวเหลือปลารวมครับเหลือปลารวม
แอบยัดตะกั่วก่อน
อันนี้กำลังแดงครับ
936เฮ้ย
เอาทำไมดึง
หางไว้ดึงหางไว้ เป็นตัวไหนเป็นตัวไหนเป็นตัวไหน ในกิโลค้าง936
หนักไส้ครับ
5.8
585 ครึ่งโลครึ่งโล
ไม่ติดพี่แล้ว
ปลาใหญ่ครับ
ผม
ปลาใหญ่ครับทำไมเลือกเอาเลยเดี๋ยวเราจะดูปลารวมครับ ปลาทอง ปลาทองนะ เลือกเลยครับไม้ครับเอากล่องเบอร์อะไรครับเชิญหยิบเลยครับ
เบอร์ 3ครับ
เบอร์ 3นะครับ
ปลายางโคตรแรง
ผู้ขายมาสักผ้าครับผู้ขาย
นี่ยังไม่
แกะเลยครับแกะเลยอยากรู้
เรียบร้อยยังครับ
แกะเลยครับแกะเลยอยากรู้
ทีนี้ปลารวมครับปลารวม
แกะเลยได้ไหม
ใครมั่นใจมากสุดครับมานับกันเลยครับ
ได้ครับ
ของผมได้3ตัวครับไม่เข้าข่าย ชนะกี่ตัวครับ
โอ้โห เหยื่อเต็มเลย
เหยื่อสุกหมึก
3
โอ้
อันนี้อะไรเนี่ย
เพียบเลย
สายรัด
ยูนิสายรัดแจ๋วเลย
5
ครับ
สวยสวย
ลอม
สวยครับเหยื่อเพียบเลยจริงๆงามงามงาม
8 9 10ตัวอ้าวใครมากกว่า10ตัวไหมครับ ใครมากกว่า10ตัวไหมครับ
น้ำไม้มีไหมน้ำไม้ออกมา
น่าจะเกินนะ พี่แจ็คนับไหม
4 ตัว
โอ้อะไรนะ60ตัวเองครับ เดี๋ยวนับของไม้ครับไม้ได้กี่ตัวครับพี่นาได้10ตัวครับ4นะ โอ้โห
เข้า เราวิ่งเข้าท้องไปนี่
10ตัวครับ10ตัว
พอดีรวมประกาศไว้11
เอา
11 ตัว
เสียเป็น1ตัว
เฉียนไป1ตัวครับ
ยอมไหมพี่นะ ยอมครับ
เลือกกองครับ
เอาเลือกกล่องเลยครับไม้
โม่ไปหยิบเอาให้โม่ไปหยิบ
โมกหยิบมาเลย เลือกเบอร์ครับ
เบอร์ 1มา
เดี๋ยว
แกะเลยแกะเลย
มอบกันมอบกันมอบกัน เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์ 1ครับปลารวมครับ แจ๋วแจ๋ว
ครับ เดี๋ยวก่อนจะไปปลาหมึกใหญ่สุดนะครับครับขยะครับไปเก็บขยะได้เยอะสุดครับ
นี่มีใครสู้ไหม
แกะเลย ขอดูหน่อยว่าเป็นอะไร อันนี้กล่องที่ 1โอ้โหได้เหยื่ออีกแล้วครับ
เก็บขยะเยอะสุด
เหยื่อปลอมกุ้งปลอมเหยื่อลากเพียบเลย อะไรอ่ะ ผ้าบับโอ้โห โอเคครับ เก็บขยะได้เยอะครับ
เลือกกล่องสุ่มนะครับเอาเบอร์อะไรครับ
สุดยอดครับ
เบอร์2
ได้ลอกแน่ๆเลยเบอร์ 2อ่ะ
เบอร์2ครับ
เก็บขยะได้เยอะครับ
อันนี้ขยะเยอะสุด ครับ
แกะเลยครับลุ้นนะครับอยากรู้อยากเห็นครับ
เอาทีนี้ปลาหมึกครับปลาหมึกใหญ่สุดครับ
โอ้ได้ลอกครับ สวยงาม ได้ลอกครับโอ้โห
ขยะ อันนี้
ขยะได้ลอกสวยครับเปิดลอกครับเปิดลอกดูหน่อย
นอกจากจะถูกหวยถูกงวดแล้วก็ยัง จะมือดีอีก
ช่วยถือช่วยถือครับ ดึงออกข้างๆครับครับผม
ไม่ยังไม่หมดยังไม่หมด อ้าวทีนี้ปลาหมึกครับปลาหมึกใหญ่สุด
พี่ไหมอ่ะ
เหยื่อทอไอ้ลอกทอลิงด้วยนะแบบเนี้ยใช้ลากได้
ผมนี่ยังใช้ไม่เป็นเลยครับพี่
เนี่ย ใช้ลากได้
ให้เพื่อนๆใช่ไหม
สวยมากครับ ใช้จิกได้
โชว์ล้องหน่อยโชว์ล้องหน่อยโอ้โห
จิกได้ สบายมากครับ
อันนี้ ไม้แบ่งมาให้ครับ
เนี่ยหมึกใหญ่
นี่ไม้แบ่งมาให้เดี๋ยวเราไปจับฉลากต่อ
ใหญ่แล้วไม่มีใครได้แล้ว เอาเหรอ พี่ตีหมึกใหญ่ถ่ายหมึกใหญ่ก่อน
ฮะ เอาหมึกใหญ่มา action กันไม้
โอ้โห
หมึกใหญ่
เอาไปหมดเลยครับ น้ำไม้เอาหมดเลยครับผม เดี๋ยวผมมอบ
เอาปลาพวงมาสักพวงไหมน้ำไม้
ปลาพวงไงครับ
ปลาพวงถ่ายสักพวง
อ๋อได้
เดี๋ยว กรรมการเผื่อรอบหน้ากรรมการคันอนุมัติ ออกจากคลังแสงลอกแปลกๆออกมา
ครับ
เวลา โอ้โห เลมารินตัวเล็กใช่ไหม
ก็ยังดีนะยังดี เรมารีถูกกว่าลอกอีก แจ๋วกว่านะ
เดี๋ยวรอปลาพวงครับ เนี่ย จับฉลากครับ ก็เดี๋ยว ดูแล้วแต่ว่าถ้าคนได้รางวัลแล้วก็สละสิทธิ์ให้เพื่อนแล้วกันนะครับ ของพี่ไก่กับพี่โอ๋อะ อ๋อ
ยอดแล้วทีมงานกับข้าว
action ครับ โห
นะครับ
โอ้โห
สุดยอดครับ
ทริปหนึ่งขนาดนี้นี่ก็
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อิ่มด้วยกลางวันด้วย
อ่ะเดี๋ยว เริ่มต้นกันแล้วกันครับถุงกันน้ำ15 ลิตรนะครับ พี่ต้นแล้วกันครับ
ครับ
ใครครับพี่ ใครเนี่ย วุฒิพัฒน์นะแจ็ค8 ริ้ว ถุงกันน้ำครับนะ ครับผม
ให้ฉีกทิ้งฉีกทิ้งไง
สักภาพครับ
ฉีกทิ้งดีกว่าครับ
นะแจ็คจับต่อครับ เดี๋ยวนะชิ้นที่สองเอาอะไรนะแจ็ค
ชิ้นที่สอง เอาต่างมั่งเลยนะเอานี่ล่ะผมเนี่ยได้ครับได้ครับได้ครับเอาเย็นครับ
อ๋อ พายเย็นนะ พายเย็นครับ
พายเย็นครับ
อันนี้ดีมากเลยครับเนี่ยเวลาร้อนๆ น้ำหมูครับน้ำหมู นะครับอันนี้ผ้าเย็นครับ อันนี้ไปฝากภรรยาพอดีเลยครับผม
<laughs> สวยครับผ้าเย็นครับ
ครับผมน้ำหมูจับให้เพื่อนต่อ เอาอะไรดีน้ำหมูเลือกรางวัลให้เพื่อนด้วย อ๋ออ่ะผ้าเย็นครับสีชมพูครับไอ้สีบานเย็นมาแล้ว
สีบ้านเย็นผ้าเย็น
พี่นาครับพี่นา สีชมพูครับเหมาะกับพี่มาก
บอกพี่มาอ้าวไหนบอกปะได้ไปไม่ได้ใช่เลยไง
สวยงามครับผ้าเย็น
ครับพี่นัทจับต่อ
งวดหน้าต้องมีเลมารีนะครับ
50 ลำเหมือนนี่จัดมา พี่เอ
ใช่ พี่เอ
ไอพี่เอพี่น้าแจกอะไรพี่เอป่ะ พี่เออยากได้อะไรครับพี่เอหยิบอะไรพี่
บอกพี่ได้อะไรพี่เอไปอยู่แล้วไป อะไรก็ได้ครับ อะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้หยิบมาเลยครับ
ครับวันนี้ผ้าบัฟพี่
ขอบคุณคร
ภาพให้สปอันเซอร์พี่
บ สวยงามครับพระบับครับ
ในพี่เอจับรางวัลให้เพื่อนต่อไปพี่อยากจะให้อะไรเพื่อนครับพี่
หยิบรางวัลก่อนหยิบรางวัลก่อน หยิบรางวัลก่อน
เลือกรางวัลเลยครับพี่
ตัวใหญ่เลยไหม
ครับ
กระเป๋า15 ลิตรครับ
ลุงปีเตอร์ครับ ลุงปีเตอร์ครับ
ลุงปีเตอร์ได้ครับ
ครับผม
ผ้าบับ15 ลิตรเอ้ยกระเป๋ากันน้ำครับ สวยงามมาก
ครับผมขอบคุณครับครับผม เอาลุงปีเตอร์ครับแป๊บนึงครับ
รางวัลด้วยครับ
นี่รางวัลนี่เอานี่แล้วกัน อาบับนะครับอาบับ เอานะครับ อ่านว่าอะไรเนี่ยนะต้นอ่ะ นิวจอน
นิวจอนะจอน
นะจอน
นะจอน
นะจอนคนไหนไม่รู้ครับ
นะจอนอยู่เปล่าครับ
อ๋อ นะจอนน่าจะกลับแล้วครับ
ขอจับแล้วก็
สละสิทธิ์เนาะ
สละสิทธิ์ครับ
นะต้นจับแล้วกันครับ
ได้ครับ
พี่แจ๊บพี่แจ๊บ
พี่แจ๊บครับ พี่แจ๊บอยู่ไหมครับ
เอาเมื่อกี้มาไหมครับ แกยังไม่ขึ้นหรือว่าไงพี่ ขึ้นมาแล้วเหรอครับ
ขึ้นมาแล้วเอ๊ะอยู่ตรงไหน
ไม่เจอเนาะ
ข้ามไปก่อนครับ
งั้นข้ามไปก่อนนะอ่ะ
พี่แกกลับไปฮะ
ครับพี่ต้นจับอีกทีครับ
ครับผม
แล้วบอกไม่เห็นรถแล้วนะ
ครับ
รถเดียว แต่ที่มาพร้อมเราไงที่ลงพร้อมเรา
พี่เฉลิมพลครับ
บอกเขาเลยถึงนู่น
อ๋อครับผมอันนี้
ศาลแม่พิมพ์
มาไกลครับ
ภาพบัฟครับภาพบัฟครับจากแปดริ้ว สวยงามครับ
เด็กใหม่เด็กใหม่ครับฝากด้วย
ครับพี่เฉลิมพลจับ
ขอบคุณครับ
พี่ครับครับพี่
รางวัลด้วยครับ
เลือกรางวัลอะไรให้เพื่อนดีครับพี่
กลางคลองมานาน
อะไรก็ได้ครับพี่
พี่หยิบเลยครับพี่
ได้เลย
น้าอะไรครับ
นี่ก็ได้ครับ น้ำไม้ครับ
น้ำไม้ครับ อ๋อน้ำไม้สลาสิทธิ์
น้ำไม้สละสิทธิ์จับใหม่ครับ
อ๋อ ตามกติกาครับอ่ะจับใหม่ครับ
ตรงกลางลาก
นานิวัฒน์ครับ
น้าในวัดครับ
นานิวัฒน์ครับ
ครับขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ
ห้า กระเป๋ากันน้ำ5 ลิตรครับ
โอเคครับ
น้านิวัฒน์จับเดียวครับ
ไปลง
ขอบคุณครับ
เราก็พอ
อ๋อโมก
เรียบพายง่ายไง
ของโมกครับ สละอาโมกสละสิทธิ์
บอกสละสิทธิ์ครับจับใหม่ครับ
พี่ต้นจับใหม่ครับ
ครับผม
ก็ลืมบอก
พี่เป้
พี่เป้ครับพี่เป้ครับ
พี่เป้น่าจะกลับไปแล้วครับ
พี่เป้กลับแล้วเอาข้ามครับ
พี่เป้กลับแล้ว อ่ะมาต้น
จอดอยู่ตรงนั้น ผมไม่ตีนะตรงนั้นอ่ะต้องตีเราจับ
ครับ
เราอ่ะ จะได้ตีหลอด ลอยอยู่
อ๋ออันนี้เขาไปเขียนน้าแจ็ค8 ริ้วซ้ำครับ
ซ้ำครับ
อ่ะพี่ต้นอีกทีครับ
<laughs>
แจกผมอีกผมเอานะ
น้ำมาครับน้ำมา
นามาครับ พระบับครับนามาครับ
นี่พ่อบัฟนี่ใช้ดีมากครับตัวนี้ครับผม
ตอนน้ำต้องให้น้ำลงกว่านี้
ครับ
ครับผมครับ
สามารถแจกอะไรเพื่อนต่อ
ต้องให้น้ำ
ครับ มาจับนะครับ เหลืออีก2ชิ้นครับ
เดียวเอง
อยู่บ้านเลยอยู่บ้านอยู่
ตีโคตรง่าย
อ๋อ
2ชิ้นเท่านั้น
น้ำเต็ม
อ๋ออันนี้ชื่อผมเองผมสลาสิทธิ์
ครับ
งั้นเดี๋ยว พี่นิวัฒน์จับแล้วครับพี่
เอา ครับ
ก็วันนี้21ลำนะครับ น้าต้นครับ
โอ
น้าต้นเป็นอบ
้
สลาสิทธิ์ไหมครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม น้าต้นเลือกอะไรให้เพื่อนครับเหลืออีก2ชิ้น เหลือ2ชิ้นแล้วพี่ ครับ เชือกรัดไม่พายไม่ต้นจับเลยครับพี่ ใครครับ น้าแจ็คระยองครับ เชือกรัดไม้พายกำลังหาพอดีเลย action ครับ
สวยครับ สวยครับ
น้าแจ็คชิ้นสุดท้ายครับ ชิ้นสุดท้ายละ ผ้าเย็นครับ
นะ พรเทพครับ
อ๋อน้าพรเทพ
นะพรเทพครับ
น้าพรเทพกลับไปแล้ว
ข้ามครับ
กลับไปยังล่ะ
ข้ามครับครับผมน้าแจ็คเลือกมา
เรื่อง อีก
เหลือแค่คนอีก2คนนี่ไง น้าประดินครับน้าประดิน ครับอ๋อ
วิ่งดีครับ
น้าประดิน ครับผม
สวยครับ ผ้าเย็นครับ
ครับผมก็เหลือ2ท่านนี่ไม่ได้ก็เดี๋ยวเราจะให้ผ้าบัฟนะครับ คนละ2อัน ภูผาครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะภูผาแล้วก็ น้าอุ๋ยกลับไปแล้วครับเหลือภูผางั้นน้าอุ๋ยกลับไปแล้วครับภูผาเอา ไป4อันเลยครับ เพราะว่าไว้เอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับอันนี้เยาวชนครับม.2 เอง
ครับผม
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ อันนี้ ก็ขอบคุณนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าเดือนมกราก็วันนี้คลื่นลมก็ไม่เป็นใจกับเราด้วยครับ ครับผม
โอกาสหน้าเจอกันครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ